สวัสดีค่ะทุกคน คือหลายคนติดตามแต๋มมาเพราะแต๋มทำงานเรือสำราญแล้วก็มาจากบล็อกพันทิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นเพื่อนแต๋มมา ก็เคยอาจจะแบบทำไมไม่เห็นแต๋มแบบมีรูปถ่ายเรือสำราญที่จริงมันก็มีถ่ายบ้างแต่มันน้อยนะคะเพราะสมัยนั้นกล้องมันก็ไม่ค่อยมี แล้วก็แต่พอดีแต๋มไปค้นเจอนะคะไปเจอรูปเก่าๆแล้วก็วิดีโอหนึ่งเป็นช่วงน่าจะเป็นบล็อกหรือว่าวิดีโอบล็อกเนี่ยแรกๆของแต๋มในชีวิตแต๋มเลยนะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากวันนี้เลยเอามาแชร์นะคะว่าเฮ้ยดูหน้าตาตอนนั้น แล้วก็ดูการถ่ายทำดูการพูดแบบสิอันตั้งแต่ปี 2009 นะคะ คือแบบนานมาแล้วนะคะ แล้วก็สำเนียงภาษาอังกฤษแต๋มก็ยังไม่ได้แบบดีมากเท่าไหร่ก็ตอนนั้นก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วก็มีแอบบอกด้วยว่ามีแฟนเก่าในวิดีโอด้วยนะคะ ยังไงก็แต่แจมรู้จักหมายถึงว่าแจมก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะ ก็ไม่มีการ <laughs> หวงอะไรนะ คนนี้เป็นคนขี้หวงมาก จะเป็นหน้าตาแฟนเก่าจะเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศดูทรงผมอะไรแต่อย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้สวยขึ้นอะไรเงี้ย เป็นยังไงไปดูกันค่ะ จ้าตัดผมสั้นๆ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย 2009 นะคะ 10 ปีที่แล้วนี่กับลูกค้านะคะ ชาวอังกฤษน่ารักมาก ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วมั้ง ตอนนั้นหุ่นดีมากเลย อยู่ถ่ายอยู่ในฟรานซ์ฝรั่งเศสนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เวนเลฟรานซ์ฝรั่งเศส เดี๋ยวจะให้พาดูความสวยงามของประเทศ นี้สวยงามมากๆเลย นี่เราก็เริ่มนั่งเทนเดอร์ออกมาข้างนอกแล้วก็ เห็นเรือไหม No, I speak in my language, sorry. เห็นไหม เรือเล็กๆ เอ้ยเรือมันลำใหญ่แต่ว่าตอนนี้เล็กมากเลย ก็ดูบ้านเมืองนะ นี่บ้านเมืองตอนนี้มันเป็นเกาะ สวยงามมาก ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว นี่คือเทนเดอร์หรือว่าคล้ายๆเรือเฟอร์รี่เขาบ้านเราเขาก็คงเรียกเฟอร์รี่นะ ฝรั่งกำลังถ่ายรูปเขาก็ตื่นเต้นกันเหมือนกัน อันนี้ กิ๊กกิ๊กเราเอง หนุ่มโรเบิร์ตจากโรมาเนีย กำลังคุยกับแม่เขาอยู่ช่างเขาเหอะ เราถ่ายรูป เนี่ย ไม่เห็นเรือเฟอร์รี่ลำเล็ก อ๋อเห็นกัน สวยงามแค่ไหน อาจจะแดดจ้าหน่อยนะคะ แต่ว่า สวยอ่ะ ชอบที่สุดเลยในบรรดา port ทั้ง6 port ในยุโรป แล้วก็เป็นแค่ port เดียวที่เป็นของฝรั่งเศส กลับไปที่ยังเรือไหม แล้วก็กลับมาที่ตัวเราเอง เย้ บ๊ายบาย เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคลิปแรกของแต้มนะคะ แล้วแต้มก็ยังจะฝากถึงน้องๆนะคะ ใครที่ทำงาน เรือสำราญอยู่หรือมาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าแบบอยากแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะทำวิดีโอหรือทำเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ด้วย ทำไปเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้แบบ หนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เป็นไดอารี่ของตัวเองนะที่แต้มทำเพราะเป็นไดอารี่ของแต้มมา แล้วก็แต้มทำช่องนี้ทำเพจนี้ก็เหมือนทำไดอารี่อะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เหมือนคนได้รู้จักเรา ที่จริงแต้มก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้จักแต่แต้มมากนะคะแต้มก็มีบุคลิกที่แต้มแบบว่า อยากอยู่ส่วนตัวบ้างไม่ได้อยากให้คนรู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือสิ่งที่เขาได้เห็นจากสิ่งที่เราพยายามบอกเนี่ยหรือไดอารี่ของเรามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใคร หรืออาจจะมันไปช่วยใครได้บ้างนะคะเผลอๆทำไปทำมานะคะ บางครั้งก็ได้ตังค์ด้วยนะคะ ถ้าดูในช่องทาง YouTube หรือทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราจะรู้ทางตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไปถึงใครก็แล้วแต่นะคะที่ ดูแต่อยู่นะคะ มีอะไรก็ลองทำเป็นไดอารี่ของตัวเองดูแล้วก็มันจะได้มี เนาะมันเหมือนมี story ของตัวเองนะคะยังไงก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บาย